สวัสดีครับ วันนี้มีเข้ามาเติมเป็นหนึ่งคันนะครับผมสำหรับตัว Hilux Revo 2.4 รุ่น Mid ตัวรองท็อปปี 2021 นะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผมมาพร้อมแครี่บอยพร้อมใช้งาน รถหมดสัญญาเช่าประวัติเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะเลขไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมราคาตั้งขายนะฮะอยู่ที่ 499,000 บาทครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะฮะอยู่ที่เครดิตลูกค้าอีกทีหนึ่งสนใจนะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้โทรได้ add ไลน์ได้เบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมตัวรถเนี่ยจะมาในสีบรอนซ์เงินสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับเป็นสีที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับรถยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นสิ่งสกปรกไว้บ้างนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยแต่ว่าอยากให้ดูสภาพดิบสภาพแรกรับว่าตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมตัวดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำนะฮะผมมาพร้อมกับตัวโครเมียมคาดนะรอบแบบนี้เลยเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยสภาพโคมไฟยังใสยังสวยนะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับสภาพสวยใสทั้ง2ดวงเลยนะครับนี่ครับใสๆแบบนี้เลยฝากระโปรงเส้นสายเหลี่ยมสันยังคมยังสวยชัดเหมือนเดิมนะครับคันนี้ได้มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นิ้วนะฮะส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางของดันลอปยางดันลอปได้เป็นยางปี 2023 ครับสภาพดอกยางนี่คือถือว่ายังเหลือนะฮะใช้งานได้กันต่อสักประมาณ 2 ปีเนี่ยผมว่ามีได้แน่นอนนะครับผมสำหรับภายในซุ้มล้อเดิมๆเลยครับโช้คเดิมครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะฮะสภาพตัวรถเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับมีการต่อภาษีเรียบร้อยทุกระยะนะครับผมแล้วก็คันนี้ภาษีเนี่ยหมดปี 69 เดือนเมษายนนะฮะกระจกด้านหน้าก็ยังเป็นได้ part เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวครอบโครเมียมไฟเลี้ยวมีให้เรียบร้อยปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยครับดูเส้นสายด้านข้างผิวพรรณเหลี่ยมสันคมสวยชัดเหมือนเดิมนะครับมาพร้อมแคดดี้บอยให้เลยนะครับไปใช้งานนะครับเหมาะมากครับสำหรับใครที่ต้องการหารถไว้ใช้งานสักคันที่ว่าใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับหรือว่าใช้ภายในครอบครัวก็ดีเพราะว่าเป็นตัว4ประตูซึ่งได้มาพร้อมกับแคดดี้บอยแบบนี้มาให้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยรวมเนี่ยสภาพเนี่ยถือว่าสวยมากมีแค่รอยฝุ่นไปบ้างนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำเก็บงานแต่ว่าอยากให้ได้ดูสภาพแรกรับของตัวรถเนี่ยว่าที่เรารับเข้ามาเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะแต่ว่ารับประกันได้ครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนครับ ด้านท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้2จุดเนี่ยอยู่ตรงนี้ซ้ายขวาเลยนะครับผมนะครับรถเข้าใหม่สังเกตกรอบป้ายทะเบียนนะกรอบป้ายทะเบียนเขายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เป็นรถเช่านะฮะของซูมิโตโม่นะฮะหมดสัญญาเช่าเข้ามาเช็คศูนย์ได้ตลอดนะฮะซื้อรถทั้งคันนะครับผมซื้อกับรถที่แบบว่าประวัติดีๆนะครับผมว่าเวลาเราใช้ยาวๆเนี่ยเราก็มีประวัติการเข้าศูนย์มันมีข้อมูลอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วพวกนี้มันเป็นออนไลน์นะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่แนะนำเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันครับ นะครับสำหรับภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะสภาพเบาะยังสวยยังตึงยังแน่นอยู่เลยนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งเบาะผู้โดยสารเบาะผู้ขับขี่นะครับผม เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมภายในจะคุมโทนเป็นสีดำนี่ครับอย่างที่บอกไปประวัติการเข้าศูนย์ นะครับ 92,000 โลก็คือให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปรถตอนนี้วิ่งมาได้ประมาณ 80,000 โลนิดๆ86,000 โลนะครับตอนนี้วิ่งได้ 86,000 โลก็เข้าศูนย์อีกที 92,000 โลแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะส่งมอบเนี่ยจะมีทีมช่างของเราจะตรวจสอบตรวจเช็คทุกอย่างให้อย่างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกช่วงล่างนะฮะผมหรือว่าของเหลวต่างๆเดี๋ยวดูแลให้ก่อนส่งมอบนะครับแล้วก็มีการล้างขัดสีฆ่าเชื้อต่างๆนะฮะเดี๋ยวดูแลให้ครับผมมาเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม นะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะฮะก็ได้เรื่องความประหยัดนะครับผม นะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เราสามารถรับสายวางสายนะที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้แต่ขวามือเนี่ยเอาไว้ปรับในส่วนของระบบหน้าจอเรือนไมล์นะครับคอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะฮะก็ถือว่าดูแลดีครับไม่ได้เอารถไปจอดตากแดดหรือว่าเป็นคนที่ไม่รักษารถนะฮะในส่วนของตัวจอกลางเนี่ยจะได้จอกลางเป็นแบบ touch screen เดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงนิดนึง นะเป็นจอกลาง touch screen ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมี Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้ครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือคือเน้นความทนทานเลยแล้วก็เย็นเร็วมากนะฮะเข้ามานั่งแป๊บเดียวเย็นแล้วนะครับผมนี่ขนาดประตูยังไม่ได้ปิดเลยนะฮะที่วางแก้วตรงนี้มี2ใบนะครับผมเกียร์อัตโนมัติ6 speed ตัวนี้เราสามารถปรับเป็นแบบ manual ได้นะครับบวกลบได้6 speed มาพร้อม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับมีเก๊ะเก็บของตรงนี้นะ2จุด นะครับตัวนี้เป็น cool box นะฮะ เนี่ยทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติครับ ภายในถือว่าสภาพเนียบเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยในขนาดรถยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเก็บงาน นะฮะดูในส่วนของเพดานตัวรถนะครับไม่มีรอยเจิมใดๆมาครับ นะฮะดูโครงสร้างเลยนะฮะด้านแกนสังเกตหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไข มาร์คสีโรงงานอยู่ครบ แป้นเบรกคันเร่งนะฮะไม่มีรอยสนงสนิมนะครับ กระจกจะได้ระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมี center lock ให้นะฮะกระจกเดิมๆแผงประตูสวยๆรอยอาร์คตรงประตูอยู่ครบสีเดิมไม่มีเยิ้มครับ เนี่ยพวกนี้จะเป็นจุดแปะสติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะสติกเกอร์มอกเดิมนะฮะ ประตูซอกต่างๆไม่มีรอยไขรอยแกะหรือว่ารอยซ่อมทำสี หรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆมานะครับ เดี๋ยวจะพาชมพาเช็คอย่างละเอียดนะเมื่อสักครู่นี้เดินดูรอบคันไปแล้วเดี๋ยวจะพาชมอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมนะเช็คว่าคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนครับไม่ได้มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำแล้วก็อย่างที่บอกไปประวัติเข้าศูนย์อยู่ครบ เบาะด้านหลังสภาพสวยเดิมครับไม่มีฉีกไม่มีขาดยังตึงยังแน่น ตัวนี้เราสามารถดึงลงมาได้ครับ วางแขนวางแก้วน้ำได้2ใบครับ เพดานตัวรถด้านหลัง clean ๆแบบนี้เลยนะครับมีที่แขวนเก็บของตรงนี้เล็กน้อยนะครับพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางครับผมนั่งสบายตอบโจทย์ครับสำหรับรถที่จะใช้ภายในครอบครัวก็ดีนะครับหรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์นะครบคันเลยสำหรับคันนี้นะเป็นตัวเตี้ยนะครับผมเป็นแคปเตี้ยขอเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน เนี่ยครับพวกสติกเกอร์เดิมๆโรงงานอยู่ครบๆแผงประตูสังเกตนะไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักหรือว่ารอยโทรมแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยฮะตามซอกประตูน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีรอยอาร์คตรงประตูเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆนะฮะโดยรวมล้อนะครับสภาพสวยทั้ง4เส้นนะครับยางก็ปี 2023 ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาลง detail ด้านหลังกันนิดนึงนะครับ detail ด้านหลังนะครับตัวเบาะขอว่าตัวแม็กไลเนอร์สภาพสวยมาก นะครับ ส่วนใหญ่ผมว่ารถคันที่แบบว่ามักจะติดแครี่บอยมาจะไม่ใช่เป็นรถที่บรรทุกหนักเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรทุกของไม่ค่อยใหญ่แล้วก็เก็บของแบบไม่อยากให้เปียกนะสำหรับคนที่แบบว่า หน่วยงานไหนที่ใช้เป็นพวก cab แล้วก็ตัว4ประตูแล้วก็ติด cab ตรงนี้ครับติดตัวแครี่บอยมาแบบนี้ครับเนี่ยสภาพสวยตัว แม็กไลเนอร์ก็สภาพไม่มีช้ำนะครับผม เนี่ยพร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวดูแลเดี๋ยวปรับสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับผมส่วนตัวสีเดี๋ยวขัดสีให้ใหม่รอบคันนะครับผมก็เดี๋ยวดูแลให้แต่โดยรวมสภาพสีเดิมเนี่ยสวยเลยนะครับผมถ้าไม่มีงานที่ต้องเก็บสีแต่อย่างใดเลยนะครับ ดูตามภายในซอกประตูนะฮะรถไม่มีโทรมเลยนะครับนี่ขนาดรถยังไม่ได้ผ่านการเอาไปล้างน้ำหรือว่าเอาไปเก็บงานเอาไปสปาใดๆเลยนะครับ ซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขมาร์คสีโรงงานอยู่ครบๆนะฮะ เนี่ยสภาพสวยๆเลย คันนี้ก็เป็นคันอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับใครที่หาสเปคประมาณนี้อยู่นะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับผมมาพร้อมแครี่บอยพร้อมใช้งานเลยช่วงนี้หน้าฝนต้องบอกไว้ก่อนนะฮะใครที่แบบว่าจะขนของช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องทำใจถ้าไม่มีแครี่บอยนะครับ เนี่ยครับซอกเดิมๆครับไม่มีรอยแกะรอยไข นะฮะ นะครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสี หัวน็อตก็ยังคมยังสวยนะครับไม่ได้มีรอยบิดรอยงัดจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างอื่นๆใดๆเลยนะครับ แม็กก็สภาพสวยทั้ง4เส้นนะครับผมไม่มีรอยเบียดรอยชนมา เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับห้องเครื่องยังมีฝุ่นๆอยู่บ้างนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปรถยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยแต่ว่าเป็นเครื่องเดิมแน่นอนครับเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะฮะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆเลยนะครับผม นะครับดูได้เลยนะครับห้องเครื่องเนี่ยถือว่า สภาพใสๆเลยนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารอยแกะรอยซ่อมหนักแต่อย่างใดมานะครับ ตัวคานด้านหน้านะฮะเดิมๆแบบนี้ ปั๊ม L โรงงานเดิมๆเลยนะครับนี่ชัดๆแบบนี้เลย คานด้านหน้านะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอรอยกระแทกจากการชนจากด้านหน้ามาครับ นะฝั่งนี้เป็นปั๊ม R ครับเดิมๆโรงงานเลยครับ นะตัวคานหม้อน้ำด้านหน้าด้านซ้ายไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยคดงอแผ่นเพจเดิมๆโรงงานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะมีชัดเจนแบบนี้ตามซอกด้านในนะฮะรถไม่มีรอยแกะรอยไขมาฝากระโปรงเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสี ส่วนแผ่นกันความร้อนนะฮะสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับสังเกตตัวจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยพ่นสีทำสีนะฮะรูระบายความร้อนฝากระโปรงก็ยังคมยังสวยนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยไขรอยแกะซอกด้านในเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยไขรอยแกะหรือว่าการงันแงะนะฮะหรือว่าการแกะซ่อมแต่อย่างใดนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยครับผมคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่า สวยแน่นอนครับคันนี้นะฮะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหากพี่ๆซื้อไปแล้วไปตรวจพบเจอภายหลังนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเรายินดีที่จะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับจะมีลงในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับมั่นใจได้ครับแล้วก็คันนี้ถ้ามีการจองเข้ามาเดี๋ยวจะมีการตรวจรถให้ทั้งหมด274 รายการนะครับคือจะตรวจโดยบริษัทชิคจากเยอรมันหรือว่าบริษัท Apple นะครับมี2บริษัทเข้ามาตรวจรถให้นะครับผมพี่ๆมั่นใจได้ครับว่าได้รถคุณภาพดีแน่นอนแล้วก็คันนี้อย่างที่ให้ดูไปว่ารายละเอียดคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับผม นะขออนุญาตทวนกันอีกทีนะครับคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4 MID นะฮะตัว Z-Edition ตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ปี 2021 เลขไมล์ 80,000 โล ราคา 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทครับผม สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้ มีไฟแนนซ์วิ่งออกไปเซ็นได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม แล้วก็สามารถโทรเข้ามานัดดูรถได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะแต่ว่าแนะนำนัดเข้ามาก่อนนะครับ จะได้ดูรายละเอียดให้ว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีรถคันไหนที่อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ